สวัสดีครับ ไม่พบกันนานนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองคือตอนนี้เบอร์หนึ่งไม่รับจอง ผลของการไม่รับจองก็ทำให้คนต้องไปจองเบอร์สองทีนี้จะทำให้ธุรกิจของเบอร์สองดีขึ้น ฉะนั้นเบอร์สองจะได้ประโยชน์เต็มๆ แต่ถ้าเกิดมีการกรณีที่ว่าขึ้นราคา ซึ่งสมมติขึ้นราคาขึ้นมา ราคาส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา ก็จะเข้าเบอร์หนึ่งเกือบทั้งหมด อาจจะเข้าเบอร์สองบ้าง แต่แน่นอนเบอร์หนึ่งได้มากกว่ามาก ฉะนั้นถ้าเกิดมีการแข่งขันกันก็เท่ากับว่าเบอร์หนึ่งจะได้เปรียบเบอร์สองมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเบอร์สองเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากทำธุรกิจนี้แล้ว และขายให้ผู้ประกอบการรายใหม่ ที่มีทั้งเงินหมุนเวียนคล่องๆ และก็มีมีทั้งเงินมาก คือมีเงินมาก และก็มีความเชี่ยวชาญด้วย เบอร์หนึ่งอาจจะเสียเปรียบ อาจจะไม่สามารถรักษาเบอร์หนึ่งได้อีกต่อไป ทีนี้ถ้าเราดูซิว่ามันราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นที่เท่าไหร่ คือเราไม่สามารถ fix ราคาใดราคาหนึ่งได้ตลอด หรือว่าใช้เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งได้ตลอด เพราะบางทีเงื่อนไขอาจจะเปลี่ยนไป น้ำมันอาจเพิ่มขึ้นแต่ว่าปัจจัยอื่นเช่นค่าจ้างแรงงานหรือค่าอุปกรณ์ต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนแปลงมากไปกว่าน้ำมันหรือก็ได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันต้นทุนจริงๆมันควรจะสูงขึ้นหรือไม่สูงขึ้น ดูตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับ สมมุติว่าธุรกิจการบินกรุงเทพไปสิงคโปร์ คือมันลดลงมาตลอด มันแม้ว่าบางช่วงน้ำมันเพิ่มขึ้น แต่ราคาตั๋วเครื่องบินลดมาตลอดในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา ฉะนั้นเราสามารถดูธุรกิจประเภทเดียวกันได้ คือเราไม่สามารถดูธุรกิจของเครื่องบินแล้วไปใช้กับอีกธุรกิจหนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจเดียวกันที่มีการแข่งขันสมบูรณ์ ที่มีการแข่งขันกัน เราก็สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วต้นทุนมันสูงขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะบางทีอย่างธุรกิจมือถือที่ว่าค่าสัมปทานแพงขึ้น แต่จริงปรากฏว่าค่าโทรต่อนาทีลดลง แต่ธุรกิจมือถือก็ไม่สามารถใช้เป็นตัวบอกได้ เพราะหนึ่งธุรกิจมือถืออาจจะไม่แข่งขันสมบูรณ์ และข้อสองก็คือว่าธุรกิจมือถือนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังเกิดอยู่ขณะนี้ และการที่การลดลดการบริการลง หมายถึงลดลดการบริการน้อยลงนั้นอาจจะเข้าใจได้ว่าเพื่อลดต้นทุน แต่การไม่รับจองบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้เหตุผล ซึ่งระยะยาวแล้วก็จะไม่เป็นผลดีเลย ขอบคุณมากครับ ผมธีระจารุกิติพันธ์ ต่อไปจะออกคลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือหายกันไปนาน และก็ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการใช้เขียนโปรแกรม ตอนนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เขียนผ่าน web-based หรือเขียนผ่านแอป เราสามารถเขียนให้ท่านได้ครับ และก็ใช้เวลาไม่นานด้วย ขอบคุณมากครับ